A summer's day and I'm feeling good. The sun is shining the way it should. Four o'clock and the drink feels right. A summer's day and I'm feeling good. The sun is shining the way it should. Four o'clock and the drink feels right. Already found my girl for the night. Alright, I'm looking
ครับ สวัสดีครับ ผมมิกนะครับ เกียรติยศ แฉล้มเขตนะครับ นักฟุตซอลทีมชาติไทย สโมสรชลบุรีบลูเวฟครับผม
Be shy, just try, can't go bad. To put your tie on your head. It feels like I'm in paradise. Oh, nobody's alone tonight.
ก็ตื่นเต้นแหละประกบประกบประกบกับมิกแคนดี้อ่ะ สองพันสิบสองครับ
Paradise. Feels like I'm in paradise. Oh, nobody's alone tonight. Oh,
เขินเลย เตะแต่บอลเจอถ่ายแบบนี้แบบ ไปไม่ถูกเลยไปไม่เป็นเลยแต่น้องเขาเก่งครับ ช่วยในการแบบการถ่ายเงี้ยให้มัน เนียนที่สุดแล้วทำให้แบบดีที่สุดครับผม
สวัสดีค่ะ ชื่อรุจิเลศบุญผ่องศรีค่ะ ชื่อเล่นว่ามิ้นค่ะ เป็นลูกครึ่งเวียดนามค่ะแอบเป็นคนจังหวัดสกลนคร จบมหาลัยจากธรรมศาสตร์ค่ะ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะ ตอนนี้ทำรายการ Candy ที วี ทางช่องซ่าเน็ตเวิร์กแล้วก็ ทำรายการ What's Up What's Up ค่ะ ตอนแรกไม่รู้ว่าถ่ายกับใคร พอมาเห็นปุ๊บ อ๋อไม่น่าล่ะเรียกเรามาเพราะเราตัวเล็กเหมือนนักฟุตบอลนี่เอง <laughs> ตอนแรกสงสารเห็นมิกเก่ง
อ่า
แต่บอกเลยว่ามิกตาหวานมาก
อ๋อ
การถ่ายมันแบบมันเหมือนออกแนวเป็นคู่รักมาก
อืมคุกกิ๊กวัยใส
ซึ่งเราปกติเราก็ไม่ได้ทำอย่างนี้อ่ะ
อ๋อปกติไม่ไม่ใช่สาวหวาน
ไม่ใช่ <laughs>
ไม่ใช่เลยเหรอ เขินไหมเขินไหม เขินไหม
เขินไหมเขินแต่ถ้าเราเขินไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวมิกเขิน
เขิน อ๋อเราต้องเป็นคนนำเขา
เพราะว่าเขาเขินมากกว่าใช่ สุดท้ายนะคะก็ขอฝากแฟชั่นคลิปนี้ด้วยค่ะ เป็นครั้งแรกกับการถ่ายแบบสวีทขนาดนี้คู่ขนาดนี้ ปกติไม่เคยทำอะไรอย่างนี้เลย <laughs> ถามว่าเขินไหมเขิน เชื่อว่า เอออีกคนนึงก็เขินเหมือนกันค่ะ ยังไงก็ฝากด้วยนะคะ
ครับผมก็สำหรับการถ่ายแบบครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกของผม อยากให้ติดตามผลงานแล้วก็เผื่อครั้งหน้าผมอาจจะได้มีโอกาสอีกสักครั้งแล้วกันครับ ครับผมขอบคุณครับ จะถึงวันแม่แล้วนะครับ ก็ ขอบคุณ ทุกทุกสิ่งอย่างที่ ได้แนะนำและคอยประคับประคองผมที่ไม่เคยห่าง ไม่งั้นผมอาจจะเป็นเด็กเกเรไปแล้วก็ได้ แต่ เขาสามารถทำให้ผมอยู่ในเส้นทางแล้วก็โตเป็นผู้ใหญ่ในถึงทุกวันนี้ได้ครับ รักแม่ครับ รักพ่อครับ